นี่คือซีรีส์ N คีเลตฝาเขียวนะครับผม P คีเลตฝาเหลือง และ K คีเลตสีม่วงนะครับผม สำหรับ N คีเลตฝาเขียวเนี่ยผมมั่นใจว่าพี่ทุกคนรู้สรรพคุณกันดีแล้วนะครับผมใช้ตั้งแต่หลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผมใช้ตั้งแต่ตัดแต่งกิ่งนะครับผมทำใบ1ใบ2ใบ3สะสมอาหารก่อนทำสารใช้ N คีเลตตัวเดียวได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราทำสารเสร็จเราจะดึงดอกนะครับพี่ๆใช้ P คีเลต สีเหลืองนี้นะครับผมที่หลังจากที่เราทำสารแพคโคเสร็จนะครับใช้ P คีเลต P คีเลตเนี่ยใช้ตั้งแต่ หลังทำสารไปจนถึงระยะทุเรียนลูกเล็ก เท่าไข่ไก่ทุเรียนขึ้นหนามนู่นนะครับผมพอทุเรียนขึ้นหนามหรือทุกเท่าไข่ไก่แล้วเราจะใช้ K คีเลตฝาสีม่วงนี้นะครับผม3ตัวนี้ครบจบทางใบนะครับผมทางดินพี่ๆก็ใส่ปุ๋ยกันปกตินะ ทีนี้วิธีใช้นะครับผมทั้งหมดนี้คือ200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ สำหรับการดึงดอกเนี่ยตัวสีเหลืองเนี่ยเอาไปผสมปุ๋ยเกตเช่น0 52 34 เป็นต้น เวลาเราดึงดอกนะครับผมการใช้งานแบบละเอียดเลยเนี่ยเดี๋ยวถามทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับผมใช้ตัวนี้ได้เลยทางใบนะครับผมไม่ต้องซื้อแยกเป็นขวดขวดขวดแล้วอยู่ในนี้แล้วมีคีเลตหุ้มให้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับ N คีเลต P คีเลตและ K คีเลตครับผม